สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้ะวันนี้จะตุ๋น วันนี้จะตุ๋นอ่าซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมู ใส่ไชเท้าอ่าไชเท้าแล้วทำให้มันสวยงามก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาหั่นออกมามันก็จะเป็นสวยๆนะคะนี่นี่เราทำแบบนี้ก่อนนะคะ โอเคแล้วก็จะมีเห็ดหอม ใส่เห็ดหอมไปด้วยนะคะ เครื่องแล้วก็จะมีใบกะว่าหนึ่งใบ แล้วก็ป่วยกักสักสามดอก แล้วก็มีขิง ขิงแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ เราจะทุบพอแตกนะคะ กระเทียมโทนนะคะ เราไม่เราไม่ทำให้มันเละอ่าเราไม่สับนะคะ เราจะทุบพอแตกจ้า ทุบพอแตกนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาตุ๋นจ้ะ โอเคใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยขิง ใส่ขิงเข้าไปด้วยนะคะ โอเค ในส่วนนี้เสร็จละ จากนั้นเราจะมาหั่น อ่า เห็ดหอม เห็ดหอมก็จะหั่น จะหั่นเป็น อ่า ดอกหนึ่งก็จะหั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราใส่ไปประมาณสักห้าหกดอกนะคะ เห็ดหอมเนี่ยก็ต้องแช่ไว้ค้างคืนก่อนนะคะ เอาละหั่นแบบนี้มันจะได้ชิ้นเล็กหน่อยนะคะ เราจะได้สุกไวด้วยโอเค เห็ดหอมได้แล้วเรามาหั่นไชเท้าก่อน หั่นไชเท้าเลยนะคะ ไชเท้าเราจะหั่นแบบนี้ ไชเท้าเนี่ยเราจะไม่หั่นบาง เราจะหั่นหนานิดนึงนะคะ ให้มันหนานิดนึง ประมาณนี้ หนาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วจ้ะ เราจะไม่หั่นบางเกินนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปตุ๋น พอเดี๋ยว อ่า หั่นบางเกินมันจะเละ มันจะไม่สวยนะคะ อ่า หั่นหนาๆหน่อยประมาณนี้ หั่นหนาๆหน่อยประมาณนี้นะคะ เราทำลวดลายให้มันสวยงามแล้วนะคะ หั่นหนาประมาณนี้โอเค อ่า ทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ เปิดไฟตั้งกระทะ จะใช้หม้อก็ได้ จะใช้กระทะก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อความสะดวกให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นได้ชัดนะคะ ก็จะใส่กระทะจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำมันไปนิดหน่อย ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะไม่ใส่เยอะนะคะน้ำมันใส่นิดเดียวพอ ใส่นิดหน่อยนะคะนิดหน่อย ประมาณสักสองช้อนประมาณนี้สองช้อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปนะคะ ขิงกระเทียม เรามาผัดส่วนนี้ก่อนนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ โอเคผัดให้เหลืองก่อนนะคะ จากนั้นใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยเลยจ้า ซี่โครงหมูนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมใส่ลงไป ตามด้วยปะป่วยกักแล้วก็ใบกระวานใส่ลงไปนะคะ อ่าพริกไทยนิดนึงอ่าพริกไทย ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ ใส่มิรินไปสักหนึ่งช้อนนะคะมิริน มิรินไปหนึ่งช้อน จากนั้นเรามาใส่อ่า ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ใส่น้ำเข้าไป จากนั้นเรามาใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นจ้ะซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะใส่ลงไปนะคะประมาณหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ หนึ่งถ้วยเล็กนะคะถ้วยน้ำจิ้ม ใส่ลงไปหนึ่งถ้วยน้ำจิ้ม ใส่ซอสหอยไปประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นใส่น้ำตาลทรายสักสองช้อนชา สองช้อนชาพูนๆนะคะ โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็รอให้เดือดเดี๋ยวจะใส่ไชเท้าลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้า มาจ้า มาจ้า เดือดแล้วใส่ไชเท้าลงไปนะคะ ใส่ไชเท้าลงไปตุ๋นไปเลย ไชเท้าหนึ่งหัว หัวเล็กๆนะคะ ไม่ใช่หัวใหญ่ หัวเล็กๆ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อจ้ะ สุกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อนะคะ โอเค คนก่อน ปิดฝาได้เลยจ้ะ ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้เลย มาจ้ะ เรามาดูกันนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตุ๋นซี่โครงหมูนะคะ เหลือน้ำนิดๆ ตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ยี่สิบห้านาทีถึงประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วจ้ะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอตุ๋นซี่โครงหมูกับไชเท้าเห็ดหอมจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ